บางบน
ไปบางบอนหาใคร
หาไปโจยหาไปอ้อยหาไปเกียหาไปสม ติดตามไปเพื่อนมารีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปหาใคร
หาพี่หมีภูหาพี่บีหาพี่
แล้วเก็บเสื้อผ้าไว้หรือยังคะ
เก็บด้วยค่ะ
เก็บเสื้อผ้าไว้หรือยังไปหนองแขมหรือจะไปบางบอน
บางบน
ไปบางบอนหาใคร
หาไปโจยหาไปอ้อยหาไปเกียหาไปสม
เหรอ แล้วเก็บเสื้อผ้าไว้เลย ถ้าดื้อเอาใบเฟิร์นไปไปไว้ที่บางบอนใช่ไหม
ให้
ค่ะ แล้วจะไปหนองแขมด้วยไหม
ไปค่ะ
ไป โอเค เดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าไว้เลย เดี๋ยวยายวันเรียกแท็กซี่ให้เย็นนี้ โอเคนะคะ
กันยี่สิบสี่ค่ะ
ค่ะ ใบเฟิร์นไปคนเดียวไงไปกับแท็กซี่ โอเคเปล่า
ยายไปด้วย
เอาทำไมอ่ะ
ยายยายไปด้วย
ก็ใครดื้อไง
ยาย
ก็ใครดื้อก็จะเก็บเสื้อผ้าให้ไปไปไปอยู่หนองแขมหรือบางบอนนู่น หาแม่แนนหาจอยจอย
ไม่หรอก ไปลงเข็ม
หาแม่แนน หาป้าจอย
ไปยิงน้องเข็มแล้วก็ไปลง
อ๋อ ไปหนองแขม ไปหาใครคะไปหนองแขมอ่ะ
พี่บีม
พี่บีม แล้วพี่อะไรอีก
ดีปุ๊
แล้วใครอีก
ดีภู
แล้วใครอีก
นี่คุณเอก
แล้วใครอีก ไม่ไปอยู่กับยายกิบเหรอ ไปอยู่อุบลหน่อยอยู่กับยายกิบเหรอ
ไม่ต้อง
ยายกิบกับใครนะตาเศษเหรอ
ไม่ไม่ควรนะ
อ๋อไม่พูด อ๋อ
ไปลงเข็มก็ได้
โอเคโอเค ไปหนองแขม แล้วก็ไปที่ไหนอีก บางบอน
บางบน
ค่ะ ได้เลยจัดให้
เดี๋ยวก็ไปอีกเนาะเดี๋ยวก็ไปบันอีก
อ่าโปรดติดตาม
บริตาม
ใบเฟิร์น
ไปเพลิน
ใบเฟิร์นอะไรนะคะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ ติดตามไปเพลินมารีนะคะขอบคุณค่ะ